และเรามาเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ
ครับผม
เนื่องจากว่าคุณแอฟเนี่ยคลอดลูกออกมาแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวไปติดตามพัฒนาการของน้องเขาว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ครับ
นับนิ้วจากหนึ่งมกราคมตอนนี้น้องปีใหม่ทายาทโบนันซ่าก็ลืมตาดูโลกกว้างมาได้เกือบสามเดือนแล้วค่ะ เมื่อมีโอกาสเจอคุณแม่ลูกอ่อนแอฟทักษอรก็ไม่รอช้านะคะ เรารีบปรีเข้าไปถามถึงความน่ารักน่าชัง เธอก็ถึงกับยิ้มอย่างมีความสุขค่ะ เพราะว่าลูกมีพัฒนาการที่ดีเยี่ยม และก็ยังเป็นตัวช่วยให้คุณแม่เนี่ยผอมเพรียวได้ดี
ช่วงแรกลดฮวบเลยค่ะ ตอนแรกๆก็โอ้ยเหนื่อยจังเลย แต่ตอนนี้มันเริ่มหยุดแล้วค่ะ ก็เนี่ยคาอยู่ สองสาม กิโล ก็ตอนนี้บอกคุณลูกอยู่ว่าช่วยแม่หน่อยนะ ตอนนี้คาอยู่ก็ก็อยากให้ลงได้อีก ช่วงอาทิตย์แรกอะยากจริงๆยอมรับ แล้วก็ต่อมาก็เริ่มคือน้องเขาก็เริ่มเข้าที่แล้วอะค่ะ แล้วก็เริ่มโตขึ้นหน่อยนึงก็เริ่มนอนยาวขึ้น แล้วก็เริ่มสื่อสารกันได้มากขึ้นก็เลยเลี้ยงง่ายขึ้นตอนนี้น้องก็ก็ตัวใหญ่แล้ว ตอนนี้แอฟอุ้มก็หนักมากแล้วอะค่ะ บางทีอุ้มนานๆก็ปวดหลัง แต่ก็ก็อย่างอื่นก็ก็เริ่มอ้อแอเราเริ่มแบบพยายามจะพูดค่ะ ช่วยแทบทุกอย่างค่ะ ยกเว้นเปลี่ยนแพมเพิร์ส <laughs> ส่วนใหญ่ช่วยเล่นค่ะ แต่ว่าก็จะช่วยสลับเวลาที่แบบบางทีที่เราเหนื่อยเราง่วงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็การก็จะช่วย เมื่อก่อนเลิกงานห้าโมงเดี๋ยวนี้คือห้าโมงถึงบ้าน ก็สูงกว่าแม่อยู่แล้วค่ะ <laughs> โทรศัพท์มานี่คือถามติดต่อ คุณลูกหรือคุณแม่อะไรเงี้ยบางทีก็อ๋อตกลงคุณแม่เป็นตัวแถม แต่ว่าทุกอย่างก็ ก็ก็ค่อนข้างหลายที่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ดูเป็นงานๆนะคะ ว่าจะต้องทำอะไรบ้าง คือ ต้องไม่เจอไฟอะไรแบบนี้ค่ะ คือแอฟก็ค่อนข้างเป็นห่วง เพราะว่าน้องยังเล็ก ยังคุยกันอยู่ในเงื่อนไขว่าจริงๆเราจะให้น้องเริ่มเริ่มถ่ายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือที่สำคัญคือแอฟไม่อยากบังคับน้อง ถ้าน้องเขาไม่ชอบทำก็ไม่ต้องทำค่ะ เดี๋ยวแม่ทำเอง <laughs> แต่แม่พร้อมแม่ได้ อ๋อ ยังชะลออยู่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้ขอทุ่มเทคนนี้ให้ดีที่สุดก่อนนะคะ อาจจะตรุษจีนปีไหนไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีค่ะ
ก็ดูมีความสุขมากเลย เดี๋ยวเราต้องรอชมผลงานในแบบครอบครัวเต็มๆ
ครับ ใช่โหมีการแอบถามด้วยว่าถ้าเกิดจะมีน้องตรุษจีนอีกคนหรือเปล่าเอาปีใหม่ไทยนะครับปีใหม่สากลจะเอาปีใหม่จีนด้วย
เดี๋ยวรอก่อนสิให้พักก่อนใช่ไหมให้ดูแลน้องปีใหม่นี่ให้เยี่ยมเยี่ยมก่อนนะคะ
ครับ อืม ครับผม